แน่ใจนะว่าอยากจะเปลี่ยน
ก็ได้
โอ้โหจะไปประกวดธิดายากระยุงเลยจ้ะน้องแต่งตัวซะสวยจ้ะ
พี่อ้อย จุ๋มทำไม่ได้พี่
รู้แล้วเหยียบไปเลยนะ
ใครอะพี่
พี่เอง เพื่อคนที่เรารักแล้วเนี่ย เราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อเขา
วันนี้น้องจุ๋ม น่ารักมากครับ
พลิกล็อกครับ ดูเหมือนว่าจะจบ แต่ยังไม่จบ นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ Smooth E Smooth E